ณหน้าทอง ตอนที่แปด สัจธรรมปรากฏ เสียงคำรามของลุงบุญเปรียบเสมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางสำนักมารปลุกทุกชีวิตในบริเวณนั้นให้ตื่นตระหนก อาจารย์เดชและไอ้เข้มตกใจจนหน้าถอดสีไม่คาดคิดว่าจะมีใครบุกเข้ามาถึงที่นี่ได้ แกไอ้บุญ อาจารย์เดชตวาดลั่นพยายามจะตั้งหลักแต่ความโกรธแค้นของคนเป็นพ่อมันรวดเร็วกว่าลุงบุญไม่ฟังเสียงใดๆพระในมือเงื้อขึ้นสูงฟาดใส่ร่างของอาจารย์เดชทันทีแต่ไอ้เข้มที่แม้แขนจะเจ็บแต่มันก็ยังภักดีต่อเจ้านาย มันพุ่งเข้ามาขวางใช้แขนข้างที่ดีรับคมพระไว้เต็มๆเลือดสาดกระเซ็นไอ้เข้มร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็ยังกัดฟันสู้ใช้ตัวกระแทกลุงบุญจนเซถอยหลังไป สถานการณ์ในสำนักบัดนี้เต็มไปด้วยความโกลาหล ยอดไม่ได้สนใจการต่อสู้ของคนทั้งสามเป้าหมายของเขาก็คืออ้อยหญิงสาวที่ยังคงนั่งตัวสั่นอยู่บนแคร่ด้วยความตกใจและสับสน คาถากามราคะที่ครอบงำนางอยู่เริ่มคลายตัวลงเมื่อมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นยอดพุ่งเข้าไปประคองร่างของนางไว้อ้อยตั้งสติไว้เขาสั่งเสียงเข้มผมจะพาคุณออกไปจากที่นี่ อาจารย์เดชเห็นยอดกำลังจะพาเหยื่อของมันหนีมันรีบผละจากการต่อสู้แล้วหยิบขวดน้ำมันพรายบนแท่นบูชาขึ้นมาหมายจะสาดใส่ยอดเพื่อสกัดไว้ แต่ยอดไวกว่าเขาอุ้มอ้อยไว้ในวงแขนข้างหนึ่งส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็คว้าตะกรุดโทนของปู่เข็มออกมาจากย่ามแล้วชูขึ้นพร้อมกับบริกรรมคาถาป้องกันตัวอิติปิโสภควายันเกราะเพชรคุ้มตัวข้า เกิดเป็นประกายแสงสีขาวสว่างวาบขึ้นรอบตัวยอดและอ้อยราวกับเกราะที่มองไม่เห็น เมื่ออาจารย์เดชสาดน้ำมันพรายออกมามันกลับกระทบเข้ากับเกราะแสงนั้นแล้วกระเด็นกลับไปโดนหน้าของไอ้เข้มที่กำลังต่อสู้กันอยู่แทนอ้ายร้อนร้อนอาจารย์โอ้ย ไอ้เข้มร้องโหยหวนยิ่งกว่าเดิมน้ำมันพรายสายดำกัดกร่อนใบหน้าของมันราวกับน้ำกรด มันทิ้งลุงบุญแล้วลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายกับพื้น จังหวะนั้นนั่นเองเสียงเอะอะโวยวายก็ดังขึ้นที่หน้าประตูชาวบ้านหลายคนที่ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทและเสียงร้องอันดังผิดปกติพากันวิ่งมาดูด้วยความอยากรู้ ภาพที่พวกเขาเห็นก็ทำให้ทุกคนต้องตะลึง อาจารย์เดชผู้ทรงศีลกำลังยืนถือขวดน้ำมันมนต์ดำในสภาพลนลานไอ้เข้มลูกศิษย์กำลังนอนดิ้นใบหน้าเละเทะ ลุงบุญผู้เป็นที่นับถือของหมู่บ้านกำลังยืนถือพระเปื้อนเลือดด้วยความโกรธเกรี้ยวและที่สำคัญที่สุดยอดกำลังประคองร่างของอ้อยที่เสื้อผ้าหลุดลุ่ยและกำลังร้องไห้อย่างหนัก มันคือภาพที่อธิบายทุกอย่างได้โดยไม่ต้องมีคำพูด ไอ้อาจารย์เดชมันจะข่มขืนลูกสาวฉัน ลุงบุญตะโกนก้องไอ้พวกเดรัจฉานในคราบนักบุญ ชาวบ้านที่ได้ยินต่างตกใจจนอ้าปากค้างผู้หญิงหลายคนยกมือขึ้นทาบอกด้วยความขยะแขยง ความจริงอันโสมมได้ปรากฏขึ้นตรงหน้าลบล้างคำโป้ปดมดเท็จที่พวกเขายอมเชื่อมาตลอดหลายวันจนหมดสิ้น อาจารย์เดชรู้ว่ามันจบสิ้นแล้วมันรีบวิ่งหนีเข้าไปทางหลังสำนักหายไปในความมืดของป่าช้าทันที เช้าวันต่อมาหมู่บ้านหนองงูเห่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ข่าวการกระทำอันชั่วช้าของอาจารย์เดชกลายเป็นหัวข้อสนทนาในทุกหย่อมหญ้า คราวนี้ไม่มีใครกังขาในคำพูดของลุงบุญป้าผ่องแม่ของอ้อยร้องไห้จนแทบจะขาดใจด้วยความรู้สึกผิดที่หลงเชื่อคนชั่วและนำภัยมาสู่ลูกสาวตัวเอง ชาวบ้านที่เคยนินทาว่าร้ายยอดบัดนี้ต่างก็ก้มหน้าหลบสายตาด้วยความละอายใจ ยอดไม่ได้รู้สึกยินดีกับชัยชนะ เขารู้ว่าตราบใดที่ต้นตอของความชั่วร้ายยังไม่ถูกทำลายหมู่บ้านก็ยังไม่ปลอดภัยอย่างแท้จริง และเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถสู้คนเดียวได้อีกต่อไป เขาต้องการพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าพลังอาคมนั่นคือพลังแห่งศรัทธาของคนทั้งหมู่บ้าน บ่ายวันนั้นยอดพร้อมด้วยลุงบุญและป้าสมเดินทางไปยังวัดประจำหมู่บ้านเพื่อเข้าพบหลวงพ่อคง เจ้าอาวาสผู้เป็นที่เคารพสักการะสูงสุดของคนในตำบล หลวงพ่อคงเป็นพระเถระผู้มีศิลาจารวัตรงดงามและเคยเป็นสหายธรรมกับปู่เข็มมาก่อน เจริญพรนะไอ้ยอด หลวงพ่อคงทักทายเมื่อเห็นหน้ายอดท่านมองเลยไปยังลุงบุญและป้าสมอาตมารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว สัจธรรมย่อมเป็นสัจธรรมวันยังค่ำปิดอย่างไรก็ไม่มิด ยอดคุกเข่าลงกราบ หลวงพ่อครับผมเชื่อว่าอาจารย์เดชมันยังไม่ยอมแพ้ พิธีในคืนวันโกนมันจะต้องหาทางทำให้สำเร็จให้ได้ ผมจึงอยากจะมาขอพึ่งบารมีของหลวงพ่อช่วยชี้ทางสว่างให้ชาวบ้านด้วยเถิดครับ หลวงพ่อคงหลับตานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะลืมตาขึ้น แววตาของท่านเปี่ยมด้วยความเมตตา ปู่เข็มเพื่อนของอาตมาเคยพูดไว้ว่า เมื่อธรรมะอ่อนแออธรรมจะรุ่งเรือง แต่เมื่อใดที่ธรรมะรวมตัวกันอธรรมย่อมพ่ายแพ้ไปเอง เองได้ทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์อย่างสมบูรณ์แล้วไอ้ยอด ที่เหลือเป็นหน้าที่ของอาตมาและชาวบ้านทุกคน เย็นวันนั้นเสียงกลองของวัดก็ดังขึ้นระรัวเป็นสัญญาณเรียกชาวบ้านมารวมตัวกันที่ศาลาการประเรียนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อชาวบ้านมาพร้อมหน้ากันหลวงพ่อคงก็ได้ขึ้นนั่งบนธรรมาสน์ ญาติโยมทั้งหลายเสียงของท่านก้องกังวานไปทั่วศาลาหลายวันที่ผ่านมาหมู่บ้านของเราถูกบดบังด้วยกิเลสและความหลงผิด ถูกมารศาสนาที่ใช้เล่ห์ลวงปั่นหัวให้พวกเราเกลียดชังคนดี และสรรเสริญคนชั่ว แต่บัดนี้ความจริงได้ปรากฏแล้ว หลวงพ่อคงผายมือไปยังลุงบุญและป้าสม กรรมเก่าที่โยมสมได้สร้างไว้ได้รับการช่วยเหลือจากผู้มีคุณธรรม ส่วนกรรมใหม่ที่เกือบจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของโยมบุญก็ได้รับการปกป้องจากผู้มีใจสัตย์ซื่อ จากนั้นท่านก็ให้ลุงบุญและป้าสมเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ประสบมาด้วยตัวเอง น้ำเสียงที่สั่นเครือของป้าสมและความโกรธแค้นของลุงบุญคือประจักษ์พยานที่มีน้ำหนักยิ่งกว่าคำพูดใดๆ สุดท้ายหลวงพ่อคงก็มองมาที่ยอด ยอดคือผู้สืบทอดเจตนารมณ์สายขาวของปู่เข็ม เขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อชื่อเสียง แต่ต่อสู้เพื่อปกป้องพวกเราทุกคนจากมนต์ดำ แต่คืนวันโกนที่จะถึงนี้คือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยอดลุกขึ้นยืนแล้วยกมือไหว้ชาวบ้าน ผมขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย ในคุณงามความดี และอย่าได้ไปร่วมพิธีกรรมอัปมงคลนั้นเด็ดขาด เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ถ่อมตนแต่หนักแน่น นั่นน่ะไม่ใช่พิธีกรรมเสริมบารมี แต่เป็นพิธีที่จะสูบเอาโชคชะตาและความสุขไปจากพวกเราทุกคน ขอเพียงแค่พวกเราสามัคคีกันไม่ตกเป็นเหยื่อของมันพลังชั่วร้ายของมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ความจริงใจของยอดคำยืนยันของหลวงพ่อและเรื่องราวจากปากของเหยื่อโดยตรง ได้ชำระล้างความงมงายทั้งหมดออกจากใจของชาวบ้าน พวกเขามองหน้ากันแล้วพยักหน้าอย่างพร้อมเพรียง กำนันผู้ใหญ่บ้านลุกขึ้นประกาศเสียงดัง เราจะเชื่อหลวงพ่อเราจะเชื่อมั่นในความดีของไอ้ยอดพวกเราชาวหนองงูเห่าจะไม่มีใครไปร่วมพิธีของไอ้มารเดชอย่างเด็ดขาด เสียงโห่ร้องแสดงความเห็นด้วยดังกระหึ่มไปทั่วศาลาวัดบัดนี้ยอดไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป เขามีชาวบ้านทั้งหมู่บ้านยืนอยู่เคียงข้างมีหลวงพ่อคงคอยเป็นหลักชัยให้ ในขณะที่พลังแห่งธรรมะกำลังรวมตัวกันเป็นปึกแผ่น ที่มุมมืดที่สุดของป่าช้าท้ายหมู่บ้าน อาจารย์เดชที่หลบซ่อนตัวอยู่กำลังมองกลับมาที่หมู่บ้านด้วยแววตาที่แดงก่ำราวกับเลือด แผนการทั้งหมดของมันพังทลายไม่เป็นท่ามันสูญเสียทั้งเหยื่อเงินทองและความน่าเชื่อถือ แต่ในใจของมัน ความแค้นได้แปลเปลี่ยนเป็นความบ้าคลั่ง ในเมื่อกูไม่ได้พวกมึงก็ต้องไม่ได้ มันคำรามเสียงต่ำ ถ้าพวกมึงไม่ยอมมอบพลังให้กูดีๆกูก็จะเอามันมาด้วยความตาย คืนวันโกนมันจะไม่ใช่แค่พิธีกรรมอีกต่อไปแต่มันจะเป็นคืนแห่งการนองเลือด ตอนที่เก้าคืนเดือนดับ ท้องฟ้าในคืนวันโกนนั้นมืดสนิทยิ่งกว่าคืนไหนๆเมฆสีดำทะมึนบดบังแสงดาวจนหมดสิ้นเหลือเพียงความมืดมิดที่หนักอึ้งและเยียบเย็นปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้านหนองงูเห่า คืนนี้คือคืนเดือนดับ คืนที่พลังแห่งความมืดจะทรงอานุภาพสูงสุดและเป็นคืนที่อาจารย์เดชกำหนดไว้สำหรับพิธีกรรมสุดท้ายของมัน ชาวบ้านทุกคนต่างปิดประตูหน้าต่างบ้านของตนเองอย่างแน่นหนาไม่มีใครกล้าออกมาเพ่นพ่านภายนอกตามคำสั่งของหลวงพ่อคงและกำนัน ทุกคนสวดมนต์ภาวนาอยู่หน้าหิ้งพระของตนเองแสงเทียนและเสียงสวดมนต์จากทุกหลังคาเรือนเปรียบเสมือนเกราะป้องกันทางใจที่เชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียว แม้จะหวาดกลัวแต่ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป ที่วัดหลวงพ่อคงนั่งสมาธิภาวนาอยู่ในโบสถ์เพียงลำพัง หน้าพระประธานองค์ใหญ่ท่านกำลังรวบรวมพลังจิตอันบริสุทธิ์เพื่อแผ่บารมีคุ้มครองไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เป็นการต่อสู้ในอีกมิติหนึ่งกับพลังงานชั่วร้ายที่กำลังก่อตัว ส่วนที่บ้านของยอดบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่แน่วแน่ เขากำลังเตรียมตัวสำหรับศึกครั้งสุดท้าย ยอดในชุดหม้อห้อมสีดำทะมัดทะแมงกำลังตรวจสอบของในย่ามของปู่เข็มเป็นครั้งสุดท้าย มีดหมอด้ามงาตะกรุดโทนน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์และยันเกราะเพชรทุกอย่างอยู่ครบ รอบตัวเขาคือกลุ่มชายฉกรรจ์ผู้กล้าหาญจำนวนหนึ่งที่อาสาจะร่วมสู้ไปกับเขานำโดยลุงบุญผู้มีแววตาเด็ดเดี่ยวทิดแสงที่แม้จะจำเรื่องราวไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็รู้ว่ายอดคือผู้มีพระคุณและพร้อมจะสู้ถวายหัว และยังมีชาวบ้านอีกสี่ห้าคนที่ร่างกายและหัวใจแข็งแกร่งพอที่จะเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายทุกคนถืออาวุธเท่าที่พอจะหาได้ทั้งมีดพระจอบเสียมและไม้หน้าสาม ทุกคนฟังนะ ยอดพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่ทรงพลัง สิ่งที่เรากำลังจะไปเจอไม่ใช่คนธรรมดา มันคือมารที่ถูกความแค้นครอบงำจนเสียสติ มันจะทำทุกอย่างเพื่อทำลายเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้ทุกคนมีสติอยู่ตลอดเวลา อย่ากลัวและก็เชื่อมั่นในพลังของความดี เขาหยิบสายสิญจน์ที่ผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อคงมาผูกข้อมือให้ทุกคน นี่จะช่วยคุ้มครองทุกคนจากอาคมเบื้องต้นได้แต่เกราะป้องกันที่ดีที่สุดก็คือใจของเราเอง ในขณะเดียวกันที่ลานพิธีกลางป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ภาพตรงหน้าช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก อาจารย์เดชในสภาพผมเผ้ายุ่งเหยิงดวงตาแดงก่ำราวกับไม่ใช่มนุษย์กำลังยืนอยู่กลางวงอาคมที่มันวาดขึ้นด้วยเลือดสดๆของตัวเอง รอบวงอาคมนั้นไม่ได้มีเครื่องเซ่นไหว้ที่สวยงามแต่กลับเป็นซากสัตว์เล็กๆเช่นคางคกหนูและงูที่ถูกฆ่าแล้วนำมาวางไว้ทั้งสี่ทิศ กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นสาบเน่าคลุ้งไปทั่วบริเวณ มันไม่ได้คิดจะทำพิธีเสริมบารมีอีกต่อไปแล้วแผนของมันเปลี่ยนไปมันกำลังจะทำพิธีปลุกผีตายโหง มันจะปลุกวิญญาณชั่วร้ายที่สิงสถิตอยู่ในป่าช้าแห่งนี้ทั้งหมด ทั้งผีที่ตายจากอุบัติเหตุผีที่ตายจากการฆ่าตัวตายและวิญญาณพยาบาทต่างๆให้ลุกขึ้นมาอาละวาดทำลายล้างหมู่บ้านให้พินาศย่อยยับเพื่อเป็นการแก้แค้นที่ชาวบ้านทุกคนหักหลังมัน พวกมึงต้องตายต้องตายให้หมด <laughs> มันหัวเราะเสียงโหยหวนราวกับคนบ้าในเมื่อพวกมึงไม่ศรัทธากูก็จงศรัทธาในความตายที่กูจะมอบให้ <laughs> อาจารย์เดชเริ่มท่องคาถาบทสุดท้ายมันเป็นภาษาโบราณที่ฟังดูน่าขนลุก ทุกคำที่มันเปล่งออกมาลมรอบกายก็เริ่มพัดหมุนอย่างรุนแรง พื้นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อยหลุมศพเก่าๆบางหลุมมีดินร่วงกราวลงมาราวกับมีบางสิ่งกำลังจะดันตัวขึ้นมา ยอดและกลุ่มชาวบ้านเดินทางมาถึงชายป่าช้าพอดีพวกเขาสัมผัสได้ถึงแรงอาฆาตและไอเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากข้างในจนขนลุกชันมันเริ่มพิธีแล้วยอดบอกทุกคนเราต้องหยุดมันให้ได้ก่อนที่มันจะเปิดประตูเรียกพวกมันออกมาสำเร็จ ยอดนำทุกคนย่องเข้าไปอย่างเงียบเชียบที่สุดพวกเขาซ่อนตัวอยู่หลังต้นไทรใหญ่มองดูพิธีกรรมอันน่าสยดสยองด้วยหัวใจที่เต้นระรัว ภาพของอาจารย์เดชที่กำลังร่ายรำไปมาเหมือนคนเสียสติในวงล้อมของซากสัตว์และแสงเทียนสีดำ มันคือภาพของปีศาจโดยแท้ เราจะเข้าไปยังไง ทิดแสงกระซิบถาม มันดูน่ากลัวเกินไป เราจะล้อมมันไว้ยอดวางแผนอย่างรวดเร็วลุงบุญกับทิดแสงไปทางขวาอีกสองคนไปทางซ้ายผมจะเข้าทางตรงเองรอสัญญาณจากผมเมื่อผมโยนยันนี่เข้าไปให้ทุกคนบุกเข้าไปพร้อมกันทำลายเครื่องเซ่นของมันให้หมดอย่าให้มันทำพิธีต่อได้ ยอดหยิบยันอาคมแผ่นใหญ่ออกมามันคือยันสกัดมารที่ปู่เข็มเขียนเก็บไว้มีอานุภาพในการทำลายมณฑลพิธีของสายดำโดยเฉพาะ ทุกคนพยักหน้ารับคำแล้วค่อยๆแยกย้ายกันไปตามตำแหน่งที่ยอดสั่ง บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเชือกที่ขึงจนสุด ความเงียบมีเพียงเสียงสวดอันน่าสะพรึงกลัวของอาจารย์เดชและเสียงลมหวีดหวิวดังแทรกเข้ามา อาจารย์เดชกำลังจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพิธีมันหยิบกริดเล่มเล็กขึ้นมาหมายจะกรีดเลือดตัวเองเพื่อเซ่นสังเวยเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อเปิดประตูนรกให้กว้างออก จงออกมากินเครื่องเซ่นของกูแล้วไปล้างแค้นให้กู มันกรีดร้องสุดเสียงในจังหวะนั้นเองหยุดนะไอ้คนชั่วยอดปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดเขาไม่รอช้าขว้างยันสกัดมารเข้าไปกลางวงอาคมทันที ยันศักดิ์สิทธิ์เปล่งแสงสีทองสว่างจ้าขึ้นมาทันทีที่สัมผัสกับพื้นอาคมของอาจารย์เดชเกิดเสียงดังคล้ายระเบิดเบาๆวงอาคมที่วาดด้วยเลือดพลันสลายไปในพริบตา อาจารย์เดชร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดราวกับถูกไฟเผาพลังมนต์ของมันถูกตัดขาดอย่างฉับพลันบุกยอดตะโกนให้สัญญาณกลุ่มชาวบ้านที่ซุ่มรออยู่ต่างพุ่งออกมาจากที่ซ่อนทันทีพวกเขาวิ่งเข้าไปเตะทำลายซากสัตว์ที่เป็นเครื่องเซ่นจนกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางพวกมึงบังอาจ อาจารย์ยอดหันมาด้วยแววตาที่บ้าคลั่งสุดขีดมันทิ้งกริดแล้วก็หันมาหยิบท่อนไม้ขนาดใหญ่ที่วางอยู่ใกล้ๆขึ้นมากูจะฆ่าพวกมึงให้หมด การต่อสู้ครั้งสุดท้ายได้ปะทุขึ้นแล้วณใจกลางป่าช้าในคืนที่มืดมิดที่สุดกลุ่มชาวบ้านผู้มีเพียงความกล้าและศรัทธาในความดีกำลังเผชิญหน้ากับจอมมารผู้ถูกความแค้นครอบงำจนไม่เหลือความเป็นมนุษย์ชะตากรรมของหมู่บ้านหนองงูเห่าทั้งหมดแขวนอยู่บนเส้นด้ายแห่งการต่อสู้นี้ ตอนที่สิบชำระล้างเสียงตะโกนประกาศศึกของยอดดังก้องไปทั่วป่าช้าปลุกขวัญและกำลังใจของกลุ่มชาวบ้านให้ลุกโชนพวกเขาไม่ถอยอีกต่อไปแต่กลับตั้งหลักเผชิญหน้ากับจอมมารตรงหน้า ฆ่ามันฆ่าพวกมันให้หมด อาจารย์เดชคำรามอย่างบ้าคลั่ง มันไม่สนใจจะร่ายมนต์ใดๆอีกต่อไปในเมื่อพิธีถูกทำลายความแค้นที่อัดแน่นในอกก็ระเบิดออกมาเป็นพลังดิบเถื่อนมันกวัดแกว่งท่อนไม้ขนาดใหญ่เข้าใส่กลุ่มชาวบ้านอย่างไม่เลือกหน้า ลุงบุญและทิดแสงซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดรีบเข้าปะทะพวกเขาใช้พระและเสียมเข้าป้องกันและตอบโต้ แต่พละกำลังของอาจารย์เดชในยามนี้กลับเหนือมนุษย์มันถูกขับเคลื่อนด้วยความอาฆาตและพลังสายดำที่ยังตกค้างอยู่ในตัวทำให้ทุกครั้งที่มันเหวี่ยงไม้จะเกิดเสียงลมหวีดหวิวน่ากลัวและมีพลังทำลายรุนแรง เพียงไม่กี่อึดใจทั้งลุงบุญและทิดแสงก็ถูกแรงกระแทกจนกระเด็นไปคนละทิศคนละทางชาวบ้านคนอื่นๆเริ่มลังเลด้วยความกลัวยอดเห็นดังนั้นก็รู้ว่าการต่อสู้ด้วยกำลังทางกายเป็นเรื่องเสียเปรียบและเสี่ยงเกินไปสำหรับชาวบ้านทุกคนถอยไปก่อนยอดตะโกนสั่งไปรวมกันตรงโน้นแล้วสวดมนต์บทคุ้มครองที่หลวงพ่อสอนที่เหลือผมจัดการเอง ชาวบ้านลังเลเล็กน้อยแต่เมื่อเห็นแววตาที่มุ่งมั่นของยอดพวกเขาก็ยอมล่าถอยไปรวมกลุ่มกันตามที่บอกแล้วเริ่มสวดคาถายันเกราะเพชรเสียงดังระงมไปทั่วบริเวณกลายเป็นกำแพงเสียงแห่งศรัทธาที่สั่นสะเทือนป่าช้า ตอนนี้เหลือเพียงยอดที่ยืนเผชิญหน้ากับอาจารย์เดชโดยตรงไอ้เด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม อาจารย์เดชหันมาจ้องยอดเขม็งเพราะมึงเพราะมึงคนเดียวที่ทำลายทุกอย่างของกู วันนี้กูจะฉีกร่างมึงเป็นชิ้นๆเส้นเจ้าป่าเจ้าเขาที่นี่ คนที่ทำลายทุกอย่างก็คือตัวแกเอง ยอดตอบเสียงเรียบแต่ดวงตาของเขาสว่างวาบขึ้นด้วยพลังอาคม แกถูกกิเลสและความโลภครอบงำจนไม่เหลือความเป็นคนถึงเวลาที่แกจะต้องชดใช้กรรมแล้ว อาจารย์เดชกรีดร้องและพุ่งเข้าใส่ยอดแต่ยอดกลับยืนนิ่งสงบเขายกมือขวาขึ้นมาตั้งเป็นท่าห้ามญาติพร้อมกับท่องคาถาที่ปู่เข็มเคยสอน พุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดศัตรูวินาศสันติ ท่อนไม้ที่อาจารย์เดชฟาดลงมาสุดแรงกลับหยุดชะงักกลางอากาศห่างจากศีรษะของยอดเพียงแค่คืบราวกับมีกำแพงที่มองไม่เห็นขวางกั้นไว้อาจารย์เดชเบิกตาโพลงด้วยความตกใจมันพยายามออกแรงกดเท่าไหร่ท่อนไม้ก็ไม่ขยับเขยื้อน ยอดอาศัยจังหวะนั้นก้าวเข้าไปประชิดตัวมันแล้วใช้ฝ่ามือกระแทกเข้าที่ลิ้นปี่ของอาจารย์เดชเบาๆมันดูเหมือนการผลักธรรมดาแต่กลับอัดแน่นไปด้วยพลังปราณสายขาว ร่างของอาจารย์เดชลอยกระเด็นไปหลายวากระแทกกับโคนต้นไม้ใหญ่อย่างจังมันกระอักเลือดออกมาอีกครั้งด้วยความจุกและเจ็บปวดภายใน พลังของแกมันจอมปลอม มันมาจากความมืดและก็ความกลัว ยอดพูดพลางเดินเข้าไปหาช้าๆแต่พลังของข้ามาจากศรัทธาและความดีงามของคนทั้งหมู่บ้าน คำพูดของยอดราวกับไปกระตุ้นความบ้าคลั่งของอาจารย์เดชถึงขีดสุดมันลุกขึ้นยืนอีกครั้งหัวเราะเสียงแหลมสูงน่าขนลุกศรัทธาอย่างนั้นหรืองั้นมึงเจอนี่หน่อยเป็นไร มันเริ่มร่ายคาถาบทสุดท้ายที่มันมีพยายามจะเรียกวิญญาณสัมภเวสีรอบๆให้เข้ามาทำร้ายยอดแต่คราวนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีเพียงไอสีดำจางๆที่ลอยออกมาจากตัวมันแล้วก็สลายไปในอากาศ พลังของมันถูกทำลายไปในพิธีที่ล้มเหลวและถูกตีกลับจนรวนไปหมดแล้ว เป็นไปไม่ได้ทำไมพวกมึงไม่เชื่อฟังกู มันตวาดใส่อากาศที่ว่างเปล่า เพราะพวกเขากลัวแสงสว่างยอดตอบและตอนนี้ที่นี่มีแต่แสงสว่างแห่งธรรมะ ยอดหยิบมีดหมอด้ามงาของปู่เข็มขึ้นมาถือไว้ในมือปลายมีดส่องประกายเรืองรองในความมืดเขาไม่ได้ใช้มันเพื่อทำร้ายแต่ใช้เพื่อชำระล้าง ในนามแห่งพระรัตนตรัยในนามแห่งครูบาอาจารย์และในนามแห่งชาวบ้านหนองงูเห่าผู้บริสุทธิ์ข้าขอชำระล้างความชั่วร้ายณที่แห่งนี้ให้หมดสิ้นไป ยอดตวัดปลายมีดหมอวาดเป็นยันตรีนิสิงเหกลางอากาศอักขระศักดิ์สิทธิ์ปรากฏเป็นเส้นแสงสีทองสว่างจ้าแล้วพุ่งเข้าหาร่างของอาจารย์เดช มันไม่ใช่การโจมตีที่ทำให้เจ็บปวดแต่มันคือการชำระบาปที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด อาจารย์เดชกรีดร้องสุดเสียงร่างกายของมันราวกับถูกไฟเผาจากภายในไอมนต์ดำที่เกาะกลุ่มวิญญาณของมันถูกเผาไหม้จนหมดสิ้น พลังชีวิตและโชคลาภที่มันขโมยมาจากคนอื่นถูกดึงออกมาจากร่างจนเหือดแห้ง ผิวหนังที่เคยตึงตัง บัดนี้พลันเหี่ยวย่นลงในพริบตาผมที่เคยดำขลับกลายเป็นสีขาวโพลนร่างกายทรุดโทรมลงกับคนอายุร้อยปีในชั่วอึดใจเดียวพลังของกูความหนุ่มของกู มันพึมพำเสียงแหบโหยก่อนจะล้มลงไปนอนกองกับพื้นแน่นิ่งไปตลอดกาล ดวงตาของมันยังคงเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวและความไม่เข้าใจ จอมขมังเวทผู้ยิ่งใหญ่ต้องจบชีวิตลงเพราะถูกพลังแห่งความดีชำระล้างจนเหลือแต่เปลือก สิ้นร่างของอาจารย์เดชความมืดมิดอันหนักอึ้งที่ปกคลุมป่าช้าก็พลันสลายไปอย่างน่าอัศจรรย์ ลมที่เคยพัดอย่างบ้าคลั่งก็หยุดนิ่ง เมฆดำบนท้องฟ้าค่อยๆเคลื่อนตัวออกเผยให้เห็นแสงดาวที่เริ่มจางลงพร้อมกับแสงสีทองของรุ่งอรุณที่ขอบฟ้า รุ่งเช้าวันใหม่ได้มาถึงแล้ว ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดต่างพากันคุกเข่าลงกราบยอดด้วยความเคารพและซาบซึ้งใจ พวกเขารู้แล้วว่าเด็กหนุ่มคนนี้คือผู้พิทักษ์ตัวจริง ร่างของอาจารย์เดชถูกจัดการตามประเพณีโดยไม่มีใครอาลัยส่วนไอ้เข้มก็มีคนเห็นมันหอบข้าวของ หนีออกจากหมู่บ้านไปตั้งแต่เมื่อคืนด้วยแขนที่ใช้การไม่ได้คงจะเตลิดหนีไปใช้ชีวิตที่เหลืออย่างทุกข์ทรมานตามกรรมของมัน หนึ่งสัปดาห์ต่อมาหมู่บ้านน้องงูเห่ากลับมาสู่ความสงบอีกครั้งแต่เป็นความสงบสุขที่เปี่ยมไปด้วยความเข้าใจและความสามัคคีมากกว่าเดิมชาวบ้านต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกลับมาสู่หมู่บ้านอีกครั้ง ยอดกลับมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเหมือนเดิมเขาช่วยงานเพื่อนบ้านซ่อมแซมเครื่องมือการเกษตรและพูดคุยกับเด็กๆและผู้เฒ่าผู้แก่ เขาไม่เคยยกตนว่าเหนือกว่าใครมีเพียงรอยยิ้มที่อ่อนโยนและแววตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเท่านั้นที่บ่งบอกว่าเขาผ่านเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มา บ่ายวันหนึ่งขณะที่ยอดกำลังนั่งเหลาตอกอยู่ที่ใต้ถุนบ้านเหมือนที่ปู่เข็มเคยทำ หลวงพ่อคงก็เดินมาหาเป็นอย่างไรบ้างผู้พิทักษ์แห่งหนองงูเห่า หลวงพ่อเอ่ยทักด้วยรอยยิ้ม ผมก็แค่ไอ้ยอดคนเดิมครับหลวงพ่อ ยอดตอบพลางก้มลงกราบดีแล้วจงเป็นเช่นนี้ตลอดไป หลวงพ่อคงกล่าวอำนาจที่แท้จริงไม่ได้ทำให้เราอยู่เหนือคนอื่นแต่ทำให้เราเข้าใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นต่างหาก ปู่เข็มก็คงจะภูมิใจในตัวเองมาก ยอดเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสีครามสดใสเขารู้สึกเหมือนเห็นเงาของปู่เข็มกำลังยิ้มให้เขาอยู่ไกลๆจิตใจของเขาสงบและเป็นสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน การต่อสู้ได้จบลงแล้วมนต์ดำณหน้าทองที่เคยนำพาความลุ่มหลงและหายนะมาสู่หมู่บ้านได้ถูกชำระล้างออกไปจนหมดสิ้นเหลือไว้เพียงตำนานเล่าขานถึงการต่อสู้ระหว่างธรรมะและอธรรมและวีรกรรมของหมอผีหนุ่มผู้ถ่อมตน ผู้ที่ใช้หัวใจแห่งสัจธรรมเอาชนะทุกสิ่ง ก็จบไปแล้วนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel ก่อนจากกัน ขอให้ทุกท่านพบแต่ความดี มีแต่ความสุขตลอดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ